สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมเซลปอนด์ออนซอนคูโบต้า อีกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับเราอยู่กันที่ร้านครับ ก็วันนี้ครับมีข้อความครับส่งมาสอบถามว่าร้านของเราตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ หรือบางคนก็อยากจะให้รีวิวร้านให้ชมหน่อยนะครับ ก็เลยจัดให้ครับในคลิปวิดีโอนี้ครับเดี๋ยวปอนจะพาคุณผู้ชมครับไปชมร้านกันนะครับ ว่าในส่วนต่างๆ มีตรงไหนบ้างอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันในคลิปวิดีโอนี้ครับพร้อมแล้วก็ไปกันเลยเจ ซึ่งร้านของเรานะครับคุณผู้ชมก็ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับมีร้านก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ มีป้ายคูโบต้าบ้านดุงตัวโตๆอยู่ตรงนี้เลยนะแต่ว่าป้ายข้างบนจะเป็นคูโบต้าเอเชียนะคุณผู้ชมอยู่อำเภอบ้านดุงครับสาขาอยู่บ้านดุงก็เลยรู้จักกันในนามของคูโบต้าบ้านดุงครับแต่ชื่อร้านจริงชื่อว่าคูโบต้าเอเชียก็ให้รู้ว่านี่คือร้านเดียวกันนะครับคูโบต้าบ้านดุงหรือคูโบต้าเอเชียเนาะร้านก็ติดกับถนนใหญ่ครับสายอำเภอบ้านดุงหนองหานนะครับผม ซึ่งในส่วนของหน้าร้านครับก็จะเป็นส่วนในจัดแสดงของรถมือสองครับข้างหน้านี้จะเป็นห้าสิบแรงนะครับอีกฝั่งหนึ่งข้างหน้าร้านฝั่งทางนี้จะเป็นของในส่วนของสี่สิบแรงครับคุณผู้ชม เป็นรถมือสองทั้งนั้นเลยนะครับที่อยู่หน้าร้านตรงนี้และพอขยับขึ้นมาบันได เข้ามาในร้านนะครับตรงนี้ก็จะเป็นรถนำพาลูกค้าเที่ยวชมร้านเพราะร้านพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับก็อาจจะเดินอาจจะลำบากนิดนึงครับก็เลยต้องมีรถบริให้บริการครับและพอขึ้นบันไดมาครับก็จะพบกับนี่กองของแถมเผื่อจัดไว้ให้กับลูกค้านะครับเวลาส่งรถนั่นเองเนี่ยโซนตรงนี้ก็เป็นโซนของแผนกเซลล์ครับก็อย่างที่เห็นครับก็จะคัดเลือกหน้าตาดีๆเข้ามาเป็นเซลล์นะครับ <laughs> แล้วก็นี่คือหน้าตาที่คัดมาแล้วครับ คัดออก <laughs> เอาหน้าตาดีๆคัดออกนะครับไม่ใช่นะนั่นนี่คือโซนฝั่งฝ่ายขายทั้งหมดเลยนะคุณผู้ชมฝั่งถัดมาครับก็เป็นแผนกอะไหล่คุณผู้ชมครับนี่ ก็จะมีอ่านี่เป็นแม่บ้านนะครับก็คือคอยดูแลทำความสะอาดแล้วก็ ในเรื่องของ social distancing นะครับคือคอยเช็ดแอลกอฮอล์อยู่เรื่อยๆนะครับฆ่าเชื้อแล้วก็โต๊ะที่สำหรับนั่งคุยสำหรับลูกค้านะครับก็เว้นระยะห่างพอสมควรเลย เอครับอันนี้ก็เป็นทีมงานฝั่งอะไหล่นะครับผมก็คัดหน้าตาดีๆมาเหมือนกันครับคัดออกนะครับก็เหลือไว้แค่นี้แหละครับ <laughs> ดูข้างในครับก็เตรียมคลังสต็อกอะไหล่ของเราครับเนื่องจากเราก็ปรับสภาพรถมือสองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราอะไหล่เราก็เตรียมพร้อมให้บริการกับลูกค้าด้วยแล้วก็นำมาในการปรับสภาพรถด้วยนะต้องสต็อกไว้เยอะพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าแทบจะมีทุกตัวครับอะไหล่ข้างหลังก็โกดังเก็บอีกเหมือนกันครับซึ่งฝั่งทางนี้ครับก็มีถึงสองชั้นเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับเรื่องของอะไหล่แท้คอยให้บริการกับลูกค้าที่ร้านเรานี้มีพร้อมแน่นอนครับ ถัดมาจากฝั่งอะไหล่นะคุณผู้ชมครับก็เป็นฝั่งของฝ่ายบริการนะครับเสียงใสๆเจ้เจ้ารับสายลูกค้านะครับที่จะโทรเข้ามาแจ้งซ่อมแจ้งบริการหรือแจ้งผ่านเซลล์มานะใบงานก็จะมาจบอยู่ที่นี่นะครับเพื่อที่จะติดต่อประสานงานกับทางทีมช่างต่อไปนะครับผมถัดมาข้างๆจากฝ่ายบริการตรงนี้ก็เป็นเป็นน้ำดื่มจากทางคูโบต้าของเราดื่มคูโบต้าบ้านดุงแซ่บแซ่บถัดมาข้างๆก็เป็นโกดังนะนี่ก็มันจะเป็นพวกเก็บยาง นะเปลือกยางหน้าเปลือกยางหลังนะครับหรือว่ารถไถนาเดินตามต่างๆนะครับหรือแทร็กรถเกี่ยวแล้วก็อุปกรณ์ของแถมต่างๆที่ไปกับรถครับก็มาเก็บในโกดังนี้อีกส่วนหนึ่งเช่นเดียวกันครับเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับของแถมเราจัดเต็มแน่ๆนะครับ วันนี้เป็นโกดังเก็บของแถมและ เก็บอะไรบางส่วนนะคุณผู้ชม
Okay.
ย้อนกลับมาตั้งต้นใหม่ครับจากตรงโซนเมื่อกี้เข้าไปพาไปชมในร้านดูนะครับคราวนี้มาดูข้างๆร้านรอบนอกบ้างนะครับบรรยากาศข้างนอกข้างๆร้านตรงนี้เป็นโซนของรถมือหนึ่งครับเป็นโซนจัดแสดงโชว์สินค้าเป็นสินค้าใหม่นะครับตรงนี้เป็นรถใหม่นั่นเองออกแนวคอนเซปต์งานวัดนิดนึงครับธีมงานวัดหน่อยนึงครับนะไม่ว่าจะเป็นรถไถหรือว่ารถเกี่ยวนะครับซึ่งอยู่ด้านหลัง ถัดมาข้างๆกันก็เป็นซุ้มของแถมนิดนึงครับเพื่อที่จะเอามาจัดง่ายๆก็เลยเอามาไว้ตั้งข้างนอกด้วยนะครับข้างๆถัดกันมาครับ ก็เป็นในส่วนของโซนรถใหม่ครับตรงนี้จะเป็นโซนของรถใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับก็จะเป็นการจัดเรียงรถสามสิบสองแรงสี่สิบแรงห้าสิบแรงนี่เป็นโซนของรถไถนะครับหรือว่ารุ่นใหญ่ก็มีให้บริการนะครับฝั่งทางนี้นะครับครับตรงนี้ยังไม่ได้จับจองใครสนใจก็สามารถเข้ามาจับจองกับเซลปอนได้นะ
Okay.
สอบถามรายละเอียดกันดูได้นะครับสำหรับรถใหม่ว่าจะเป็นรถเล็กหรือรถใหญ่พร้อมให้บริการคุณผู้ชมทั้งนั้นเลยครับผม ถัดมาข้างๆกันครับตรงนี้จะเป็นโซนของรถเกี่ยวนะครับแล้วก็เครื่องอัดฟาง ถัดมาจากโซนรถเกี่ยวเครื่องอัดฟางครับ ข้างๆนี้ต้องเป็นที่นั่งพักนะครับพักหรือทานอาหารรับประทานอาหารอะไรตรงนี้ได้นะครับ
Okay.
และข้างๆมาก็จะเป็นโซนรถที่ถูกจองแล้วเป็นรถใหม่นะครับตรงนี้เตรียมจะส่งกับลูกค้ารอฤกษ์รอยามนะครับ ตรงนี้ครับ นะยาวๆไปเลยนะครับผม ถัดมาตรงนี้ก็เป็นโซนของรถมือสองที่ปรับสภาพแล้วนะนี่ก็คือโดนจองไปแล้วเหลือแค่ทำสีเก็บรายละเอียดภายนอกเพื่อที่ส่งให้ลูกค้าเช่นเดียวกันครับตรงนี้ครับเป็นโซนของรถมือสองที่จองแล้วนะครับผม ถัดมาข้างๆกันจะเป็นโซนของอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งครับตัวใหม่เลย เป็นพวกผานพวกโรตารี่ก็มีเตรียมพร้อมสับให้กับลูกค้าเลยทีเดียว อ่าครับผม อ่ะ อีกฝั่งหนึ่งครับ วกมาจากฝั่งนี้ครับ มาอีกฝั่งหนึ่งครับอันนี้ก็เป็นการถ่ายรูปรถมือสองเอาไปโปรโมทกันต่อไปนะครับนี่เป็นร้านอเนกประสงค์ของทางร้านนะครับ จะลองรถ ตรวจสอบรถหรือว่าถ่ายรูปนี่ครับจัดแสดงอัปเดตโซเชียลอยู่ตลอดนะครับคนนี้ครับ ชอรุ่งนะครับ จะเป็นลุงโลดหรือลุงลิงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> มาข้างร้านอเนกประสงค์ตรงนี้ครับจะเป็นโซนในส่วนของโรงซ่อม นะครับก็จะมีช่างประจำแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับของใครของมันครับแต่ละคันแต่ละคันไปนะครับส่วนมากจะเป็นการปรับสภาพรถมือสองหรือไม่ก็เป็นรถที่ลูกค้าเอามาให้ซ่อมนะครับซึ่งถ้าเป็นรถมือสองถ้าปรับสภาพแล้วภายในแล้วก็จะเอามาจอดเรียงเพื่อที่จะให้อาจารย์มาตรวจอีกทีนึงครับอาจารย์จากทางศูนย์คูโบต้าแม็กมาตรวจสอบสภาพอีกทีนึงครับตรงนี้ถ้าตรวจแล้วมีตรงไหนยังผิดปกติอยู่ยังไม่ดีอยู่ก็จะตีกลับไปให้ช่างปรับสภาพใหม่ส่วนถ้าตรงไหนผ่านแล้วก็จะไปที่โรงสีต่อไป
Okay.
<laughs> ไปสีข้าว
Okay.
<laughs> ไม่ใช่ไปทำสีส่งครับผม ข้างๆโรงซ่อมตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำให้บริการสำหรับลูกค้านะครับผมข้างๆห้องน้ำมาฝั่งนี้ครับ ตรงนี้จะเป็น <laughs> เป็นช่างผู้ทำงานนานนะครับ ไม่ใช่นะเป็นช่างผู้ชำนาญการ นี่เป็นห้องเหมือนกับห้อง ไอ ซี ยู ของรถนะครับ เป็นรถที่สภาพค่อนข้างหนักนะครับ ก็จะมาลงที่ห้อง ไอ ซี ยู ตรงนี้นะครับ รวม
Okay.
คณะช่างที่มากประสบการณ์นะซ่อมแซมรถที่สภาพหนักในศูนย์ซ่อม ไอ ซี ยู ตรงนี้นะครับ
กลับออกมาภายนอกครับ ถัดจากบริเวณศูนย์ซ่อมออกมาทางด้านหลัง
ก็จะเป็น โซนของซ่อมดูแลเครื่องอัดฟางครับ มือสองเนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็น โซนของดูแลรถขุดครับโซนตรงนี้นะครับ แล้วก็ ถัดมาอีกฝั่งหนึ่ง นี่จะเป็นบริเวณจอดรถพนักงานเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถเล็กนะครับ แล้วก็ข้างๆที่จอดรถพนักงานก็จะเป็นโซนของอุปกรณ์มือสองครับไม่ว่าจะเป็นโรตารี่หรือว่าผานต่างๆ ภาพอาจจะ ตัดไปตัดมานะครับ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามกับอุปกรณ์มือสองครับ ก็จะเป็นโรงสีครับเป็นจุดที่ทำสีภายนอกนะครับ อย่างรถขุดคันนี้ทำสีเสร็จแล้วไหมครับ ออกมานี่สวยสดงดงามอย่างกับรถใหม่เลยนี่เป็นรถมือสองนะครับ ที่ว่าปรับสภาพแล้วทำสีแล้วนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับมีการปรับซ่อมดูแลหลังคาเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็ค่อยมาประกอบใหม่ครับครับ ลงสีนะครับ เป็นทำสีรถนะครับ รถที่ทำสีเสร็จแล้วพร้อมส่งหน้าตาอย่างนี้เลยคุณผู้ชม สวยงามเช้งกระเดะอย่างกับรถใหม่เลยครับแจ่มโบ๊ะแจ่มโบ๊ะอีกแล้ว โซนถัดไปฝั่งตรงข้ามไปอีกนะครับ ลึกๆหลังคาเขียวๆตรงนั้น อันนี้ก็คือโซนล้างรถครับ เวลารถเข้ามานะครับรถมือสองเข้ามาบางทีสภาพก็ยังเป็นเดิมๆยังมีโคลนมีตมอะไรครับก็จะเป็นโซนล้างรถตรงนั้น ตรงนี้ ฝั่งตรงข้ามครับจะเป็นศูนย์ทำอุปกรณ์ครับ ก็จะมีช่างนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า <laughs> อันนี้ก็คือทำอุปกรณ์ดูแลให้สามารถใช้งานใช้การได้นะครับ อันนี้กำลังดูแลปรับปรุงโรตารี่มือสองกันอยู่นะครับ และฝั่งสุดท้ายครับก็จะเป็น รถที่เข้ามาใหม่ครับ ยังไม่ได้เอาไปโชว์หน้าร้านนะครับ ก็จะมาจอดไว้ตรงนี้ก็จอดรอคิวครับทำทะเบียนทำสารให้เรียบร้อยนะ เคลียร์เสร็จก็จะไปจอดไว้ที่หน้าร้านนั่นเองครับ
Okay.
ก็มีหลากหลายคันครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ จุดสุดท้ายนี้ก็สุดแล้วครับ สุดของร้านแล้วครับ อันนี้เป็นรถลากเนาะสำหรับลากรถเกี่ยว โซนจอดรถสาธิตสุดท้ายเลยครับมาวางไว้สุดท้ายเลย แล้วก็ตรงนี้เป็นโรงจอดรถหกล้อนะครับที่จะใช้ส่งรถให้กับลูกค้าครับมีไปส่งบ้างแล้วครับ ก็เลยเหลือ อยู่ประมาณสองคันที่จอดอยู่ร้านนะครับ โอเค นี่ก็คือการรีวิวร้าน ของคูโบต้าบ้านดุงของเรานะรอบร้านเลยวันนี้ครับดูทุกแผนกเลยนะครับแดดแดดอาจจะจ้านิดนึงขอเข้าร่มหน่อยนะทำตามสัญญานะครับ ก็กันเข้ามาให้รีวิวร้านให้ชมหน่อยรีวิวให้ดูแล้วนะครับผมถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ได้อัพลงนะครับจะมีแจ้งเตือนเด้งปึ้งขึ้นมานะครับผมและฝากแฟนเพจ Facebook เซลปอนออนซอนคูโบต้าครับติดตามกันไว้เพื่อเผื่ออยากจะทราบข้อมูลรถไถไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองครับทางปอนก็มีจัดให้บริการนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เย้
เป็นอย่างไรบ้างครับดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอสนุกๆอย่างนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe ไปเลยตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้นะครับผมติดตามไว้เลยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับกระดิ่งนี่สำคัญมากเลยครับเพื่อนๆครับในการที่เราจะได้เจอกันตรงนี้ครับเพราะไม่รู้ว่าเราจะออกคลิปใหม่ตอนไหนนะครับนี่อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เลยจะได้เป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงมาครับคุณผู้ชมครับกดเลยนะกดเลยนะกดหรือยังกดหรือยัง กดยังอ่ากดเลยนะโอเคดีมากๆแล้วก็ดู Facebook นะก็อย่าลืมกดไลค์ไว้เลยนะครับนี่เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับมีคลิปดีๆแล้วเจอกันเลยบ๊ายบาย